เมนูวันนี้จูนจะตำส้มตำใส่แมงกะพรุนนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะ พร้อมแซ่บตอนหกโมงเย็นค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ได้เวลามากวักแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้หกโมงเย็นค่ะทุกคน จูนตำส้มตำค่ะ ตอนแรกว่าจะตำใส่ เอ่ออะไรนะ แมงกะพรุนเนาะ พอลวกแล้วมันนิดเดียวค่ะทุกคน <laughs> เลยต้องใส่กุ้งด้วยค่ะ มาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ The time now six p m I'm going to have spicy uh, green papaya salad with shrimp. Come join me come come six p m now. Okay. This is rice vermicelli noodles. สามีกับลูกสาวพากันเห็นอย่างในห้องครัวบุตึงๆอยู่นี่ มาค่ะทุกคนค่ะ จูนหิวแล้วค่ะ อืมกินสากว่าทุกคน อืมแซ่บพี่น้องมะละกอที่จูนโชว์น่ะจูนเอามาจากเมืองไทยนะคะ ยังไม่เสียเลยค่ะ อืมจูนซื้อมาใหม่ค่ะ ซื้อมาเยอะด้วย โอ้ what happened?
It's the wind. Breeze.
จะกินแซ่บๆก็มีคนกวน <laughs> ขนมจีน เส้นอันนี้ค่ะ เส้นข้าวกล้องค่ะ ซื้อที่นี่ค่ะ เส้นเล็กดี เม็ดกระถินพี่น้อง จากไทยตามเคย แช่น้ำไว้หมักแห้ง <laughs> ลมแห้งๆค่ะ อืมหมักแห้งแซ่บพี่น้องอืมครับ ผักสลัดนี่เอามาห่อกุ้งค่ะ แซ่บค่ะ Red Oak อืมถั่วงอก <laughs> กระเจี๊ยบเขียวเนี่ย อ่อนดี ซื้อมาจากบาร์เซโลนา มา อืม แซ่บพี่น้อง มาละ มาละขี้นก แมงกะพรุน <laughs> ลวกแล้วค่ะ ไม่ได้เหลือซ้ำนี่ อืม เสียงลม ลมแรงค่ะ ช่วงนี้อากาศมันแปรปรวน อืมแซ่บ มะละกอจูนก็ซื้อมาใหม่ค่ะ ซื้อมาเยอะ กินลูกนี้ให้หมดก่อน อืม ห่อได้หมดละจูน <laughs> อืม อืม จุนลวกแค่นี้ค่ะ ลวกกินเธอเดียวพี่น้อง เผ็ดเด้อมื้อนี้ บ้านเฮาอะ กินบ่เผ็ดมันสิเยืองเนาะค่ะเนาะ <laughs> มันจะอืดท้อง <laughs> ถ้ากินไม่เผ็ด <laughs> อืม เสียงแมงกะพรุน สามีจูนบอกว่า คันว่างๆให้จูนไปหัดขับรถพี่น้อง จูนมีพื้นมาแล้วเนาะ แต่ ที่นี่เขาขับ คนละฝั่งกับไทยเนาะ อืม วันหน้าน้ำพริกต้องเข้าอีกค่ะ บางครั้งอารมณ์แบบว่า อยากกินแค่น้ำพริก กับข้าวสวยร้อนๆค่ะไม่ต้องมีอย่างอื่นมีผักแค่นั้นพอ แม้วันหน้าจัด เพราะผักเยอะ อืม ติดแขวแล้วไม่กระถินพี่น้อง แมงกะพรุน อืม อืม ห่อกับสลัด แซ่บไปเลยค่ะ สลัดมันกรอบ แม่กุ้งจุนใส่หลายด้วยมือนี่ สิบตัวได้มั้ง ปกตินี่สิบ่ค่อยกินกุ้งหลายเด้อค่ะ อืม กุ้งสะดุ้ง ถ้ากุ้งดิบเลยนี่ ไม่เท่าไหร่ค่ะ ว่ามันสิงกุ้งดิบปานใด กุ้งสะดุ้งน้ำร้อนเนี่ยมันสิหวานๆพี่น้อง อืม พี่คนไทยปลูกผักได้สวยจริงๆมีหลายเมนูที่จะกิน อย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว เพราะมีใบโหระพาไทยค่ะ ถ้าไม่กินเดี๋ยวมันจะเสีย ไม่งั้นก็ต้องเอาเข้าตู้เย็นอีก เข้าช่องแข็ง ต้องกินค่ะ ต้องหาเวลาทำกิน ไอเราก็กินทำกินแค่วันละคาบเนาะ วันละมื้ออะค่ะ คนอีสานเอิ่นคาบ อืม <laughs> แกะออกยากค่ะ แข็งมันเลย กำลังอ่อนๆค่ะบ่แก่ครับ ไม่ได้แสบ บ่ถึงขั้นหืนไหมค่ะอืม คือเอิ้นว่าไงดีหน่วยที่มันแก่ๆคักค่ะอืม มันสิบ่แซ่บจังซี่ สมัยก่อนๆจุนมักลวกค่ะ อยู่นี่กินได้ทุกอย่าง ดิบก็มัก <laughs> เพิ่นโดนเซล่าค่ะเนาะกุ้ง กุ้งอ่ะกุ้งเหลือหนึ่งตัวค่ะเดี๋ยวห่อกุ้งก่อน กระเทียม นี่เดี๋ยวกินต่อ เย็นนี้ค่ะ สี่ทุ่มพุ่นละ บ้านนี้กินช้า อืมแม่ขอบคุณก่อนค่ะ อืม กรุบกรุบดีค่ะแม่กับคุณ ซื้อมาจากร้านจีน อืมอืมน้องค่ะ นางงามจะได้ลา ผักก็ติดฟันดีดี อืม โอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้แซ่บๆค่ะ เดี๋ยวจูนขอทักทายคลิปหน้านะคะเด้อส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ